สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาพบกันในเรื่องของ ที่ยังค้าง ในคลิปพิเศษของพระผงคลุกยางรักใหญ่ก็คือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะที่มาลงตอบคอมเมนต์ของท่านท่านหนึ่งในคลิปที่แล้ว ซึ่งก็พูดไปได้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งหน้าที่ไล่ตอบ แบ่งเป็นช่วงๆของคอมเมนต์นะ ผมก็ไล่ตอบคอมเมนต์ที่เป็นความรู้หรือตอบแล้วได้ความรู้ของทุกท่าน ผมก็ทำแบบนี้มาเสมอ ซึ่งมันก็ จะข้ามไปข้ามมากับบทเรียนปกติก็ตามนะ ก็ทุกคลิปที่ลงไปล้วนมีประโยชน์ มีสติให้ท่านรู้จักคิด เป็นในการสะสมพระพิมพ์พระเครื่อง อย่างคลิปพุทธ 25 ศตวรรษนะท่านก็ได้ทราบว่า พระเป็นพระหล่อนะตามภาพไม่ใช่พระปั๊มอย่างที่เขาหลอกเรา เรารู้เพราะอะไร เรารู้ก็เพราะว่าเราใช้สติและงานช่างเข้าไปสวมตามยุคสมัย การเอางานช่างสวมจึง จำเป็นในการแยกพระเก๋แท้ ในคลิปนะที่ลงพุทธ 25 ศตวรรษที่ผ่านมาไปแล้วมีคนถามว่าทำไมหลุมอากาศมีเยอะจังในองค์นี้ที่นำขึ้นมาสอน นั่นก็เพราะสาเหตุว่ารีบทำมาก เพราะช่างทำจำนวนมากนะการแห้งตัวของถาดปูนเทหล่ออาจจะเหลวบ้าง นะเช่นเรากด นะแบบลงในเนื้อปูนเหลวๆนะปูนซีเมนต์หรือปูนขาวเหลวๆหน่อยนะแล้วก็ยกออกมาหรือ ยังฝัง แบบพิมพ์นั้นไว้อย่างนั้นพอแห้งตัวเราก็เคาะแม่แบบออกท่านก็จะเห็นไหมว่าปูนนั้นมันจะมีหลุมอากาศ นะยุบลงไปจากการแห้งตัวเซ็ตตัวของเนื้อปูนเองด้วย นะ มีอากาศอยู่ในปูนนั้นนะเช่นเราฉาบผิวปูนให้เรียบเทพื้น เห็นไหมยังมีหลุมอากาศ จากการแห้งตัวของปูนด้วย นะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุจากความรีบนะหลุมอากาศนะเมื่อกดลงไปมันก็ดันอากาศลงไปนะอากาศก็จะไหลอยู่ในช่วงของร่อง นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพลักษณะให้ดู ทำไมฟองอากาศมันชอบมีในร่องขององค์พระ เห็นไหมเรากดลงไปนะส่วนเว้าส่วนโค้งของแขนองค์พระหรืออะไรก็ตามที่มีส่วนเว้ากดลงไปอากาศมันก็จะไหลเข้าไปตรงช่องว่างเห็นไหมส่วนหนึ่งก็ถูกดันออกข้างนอกนะในเรื่องของอากาศเมื่อเรากดลงไป นะทำให้ไหลเข้าไปตรงช่องเว้าๆนะเช่นร่องแขนช่องอะไรพวกนี้มันจึงชอบเกิดฟองอากาศอยู่ตรงนี้นะตามลักษณะของธรรมชาตินั่นเองนะดังนั้น เราดูพระหล่อนะยุคเก่ายุคโบราณนะ ฟองอากาศลักษณะนี้มันก็จะต้องเกิดตามร่องต่างๆเท่านั้นนะจะเกิดตรง นูนนะเหมือนตรงสังฆาติอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ นะมันต้องเกิดตามร่องอย่างนี้นะถึงจะเป็นเรื่องของธรรมชาติการไหลเข้าไหลออกของอากาศนึกออกนะเวลาเรากดลงไปนะนี่ก็คือ สาเหตุหลุมของหลุมอากาศนะการมีเยอะนะ เพราะการรีบเร่งนะการไม่พิถีพิถันนะจะน้อยบ้างมากบ้างนะงานพวกนี้ก็แล้วแต่องค์นะบางองค์ก็ มีน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะบางองค์ก็ไม่มีเลยก็คงจะหายากใครมีก็ถือว่าโชคดีนะเพราะแต่ละถาดนะเป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดนะการจำลองการสร้างรวมถึงวัสดุเราจึงอธิบายทุกสิ่งในองค์พระได้ ตรงนะกับขั้นตอนการสร้างก็แท้เท่านั้นเองนะและมีคนมาคอมเมนต์ ในคลิปหลวงปู่ไข่อีกนะที่ลงเหรียญหลวงปู่ไข่ไป นะว่า เหรียญหลวงปู่ไข่เป็นพระหล่อนะไอ้คนนี้น่าจะไปชม ช่องของช่องหนึ่งนะที่บอกเขาบอกว่าเหรียญยุคเก่าคือเหรียญหล่อ นะ แล้วไอ้คนนี้ก็น่าจะโผล่มาดูในห้องนี้นะแล้วก็มาคอมเมนต์แบบนี้นะเราเรียนมาแล้วนะในเรื่องเหรียญหล่อ ผิวจะเป็นยังไง ใช่ไม่เรียบใช่ไหม ไม่เรียบนะต้องมาผ่านขั้นตอนอะไรอีกก็ต้องมาผ่านขั้นตอนขัดแต่งอีกหลายรอบนะ แม้พุทธ25 ศตวรรษนี้นะหล่อจิ้มลงแบบว่าเรียบที่สุดแล้วก็ยังไม่เรียบเลยนะเมื่อเราดูพื้นผิวดีๆเห็นไหม พระหล่อก็ ถึงจะทำแบบกดแล้วก็หล่อเลยนะปูนที่เนียนที่สุดก็ยังไม่เรียบ นะเพราะมันมีการไหลเข้าไปของโลหะนั่นเองนะ ข้อ2อะไรอีก จุดตายเลยนะอันนี้ ใช่ออกไซด์การเผาไหม้ไงพระหล่อยุคเก่าจะถูกพอกด้วยคราบไหม้เบ้า หล่อทั้งหมดนะต้องมี แม้เราจะล้างขัดนะในขั้นตอนทุบเบ้าออกมาจนเกลี้ยงที่สุดนะคราบมันก็จะพอกพูนขึ้นมาตามอายุนะ ถึงจะเป็นการหล่อนะเหมือนพุทธ25 ศตวรรษนี่ก็ตามก็ยังมีออกไซด์ นะของการเผาไหม้การหล่อขึ้นมาอยู่เห็นไหมตามอายุของเขานะเหมือนเดิมนี่คือจุดตาย นะเหรียญหล่อต่างๆ ก็ตามคราบตะกันอีกล่ะ นะถ้าเป็นหล่อดินไทยหล่อดินไทยก็จะมีตะกันคราบเบ้าอยู่ด้วยเห็นไหม ก็รอยขัดแต่งอีกล่ะ นี่มีไหมหลวงปู่ไข่หลวงพ่อกันไม่มีนะ ออกไซด์การเผาไหม้ไอ้คนที่สอนมันก็ไม่ได้มีพระแท้นะไอ้ช่องนั้นนะ แล้วก็เป็นการโจมตีกันเท่านั้นเองนะแย่งลูกค้า แล้วก็เอาพระขึ้นมาขายนะมันก็ขายพวกขายพระทั้งนั้นนะ ไม่มีของจริงมาสอนเลยถึงเอามามันก็ต้องเอาออกไซด์การคาบไหม้ขึ้นมาถูกต้องไหมเมื่อมันเป็นพระหล่ออย่างที่เขาพูด นะเขาก็ต้องเอาออกไซด์คาบไหม้ขึ้นมาชี้แสดงก่อน ค่อยสอนอย่างอื่นได้เหรียญหล่อเก่านะถ้าเป็นเหรียญหล่อนะ เห็นไหมถ้าเราไม่ได้เรียนนะไม่มีความรู้งานช่างจบไหมเหมือนคนที่มาคอมเมนต์เนี่ย นะเหรียญหลวงพ่อกันหลวงปู่ไข่เนี่ยเป็นพระหล่อเห็นไหม จบใช่ไหม เชื่อไปแบบไร้หลักแล้ววิ่งไปหาของปลอมนะตามสำนักที่เชื่อว่าเขาพูดจริง นะแต่หากเรามีความรู้เอางานช่างเข้าไปสวมจบทุกรายเลยนะ จึงว่ารู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชาเห็นไหม เราต้องมีสติให้มากในยุคของการหลอกลวงนะอย่างพุทธ25ศตวรรษนะมีคอมเมนต์บอก ยังเหลืออยู่นะยังมีขายอยู่ใครเชื่อบ้าง ว่ายังเหลืออยู่ นะถ้าใครเชื่อก็เลิกสะสมพระไปเถอะนะเพราะคุณไร้สมองไปหมดแล้ว นะ ให้ผมเรียกสติไหมหรือพอแค่นี้มาเรียนหลวงพ่อแก้วกันต่อดีกว่านะ ผมให้การบ้านคุณนะหาเหตุผลที่ว่าพุทธ25ศตวรรษมีขายเพราะอะไร ทั้งที่คนต้องการมากทั่วบ้านทั่วเมืองจริงไหมและทำไมขายมา60กว่าปีจึงไม่หมดเป็นไปได้หรือ อะไรในโลกมันจะขายยาวนานขนาดนั้นนะขนาดหลวงปู่แหวนนะบางรุ่น นะรุ่นเราสู้หรืออะไรเนี่ยถูกต้องไหมผลิตหลายแสนองค์นะแจกข้าราชการนะตามประวัติ แจกชาวบ้านแป๊บเดียวรวดเดียวเกลี้ยงนี่หลายแสนองค์นะ และมีการปลอมออกมาเพียบเลยนี่หลายแสนนะเทียบ25ศตวรรษสิ หลวงปู่แหวนคืออะไรหลายแสนองค์คือ1ใน10ส่วนของพุทธ25ศตวรรษนี้ถูกต้องไหม นะ คูณด้วยจำนวนเดือนตามตรรกะนี้นะ25จำนวน3ล้านกว่าชิ้นนะที่แจก ให้เช่าบูชาถูกต้องไหม ต้องหมดลงในปีแรกเท่านั้นสูงสุด นี่คือตรรกะนะ ความเป็นจริงนะ บอกแล้วถ้าของจริงยังไม่หมดของเก๊จะออกมาไม่ได้ นะ นี่เก๊เต็มบ้านเต็มเมืองเหมือนเหรียญบาทช้างสามเสียนเหมือนกันนะเป็นล้านเหมือนกันนะแจกนะทุกวันนี้มีไหม <laughs> ไม่มีเลยบางคนเกิดมาจนแก่ก็ยังไม่เห็นของจริงเลยมีแต่ของปลอม นะนี่ก็หลักล้านนะภาษาอะไรหลักพันหลักหมื่นผมต้องพูดให้ฟังนะคุณอย่าคิดว่ามันจะมีให้คุณเห็น นะดังนั้น ขายไม่หมดเป็นจริงได้ไหม นะคุณไปตอบเองสติคุณก็จะเห็นนะ มุกนี้นะใช้กันแทบทุกที่นะคุณไปดูเลยวัดที่มีเกจิดังๆมันจะมีพระที่ขายไม่หมดตลอดเวลานะถ้ารุ่นนานหน่อยก็จะมีเอามาวางไม่กี่ชิ้นมีแบบนี้ตลอดเวลาจนอายุคุณดับขันก็จะมีขายเสมอ นะให้ทราบตรงนี้ พวกย้อนยุค100 ปีอะไรเนี่ยนี่คือจุดทำเงินเขาเลยนะ อย่างพยันนะรุ่นปลุกเสกปีนั้นนะผมไปบูชามานะเขาบอกหมดไปแล้วนะลงคลิปไปแล้วคนเป็นสะพานไม่เหลือแล้วครับหมดแล้วเนี่ยผมย้อนไปอีก <laughs> ไปในปีหลังมา มีอีกบอกยังไม่หมดเห็นไหม นะผมก็บูชามาเหมือนกันนะถึงรู้ว่ามันไม่ใช่แต่เราศรัทธาความศรัทธาและก็น้องๆนุ่งๆนะหลานๆก็อยากได้ก็บูชามาฝากเขาเป็นของฝากนะ นี่คือวงการนี้นะ วงการนรกนะผมบอกคุณไปหลายคลิปแล้วตถาคตจึงไม่เชื่อทุกยูนิฟอร์มนะตามที่ขึ้นต้นคลิปไว้นั่นแหละนะเอาง่ายๆ ใครบอกที่ใดยังมีขาย นะเอามันทุกเกจินี่แหละนะ ให้คนขายสถานที่นั้นๆนะที่ขายสาบานดูนะตายโหงยกโคตรทำอะไรก็วิบัติฉิบหายนะสาบานดู ว่าพระนี้คือพระที่ยังหลงเหลืออยู่จริงขายไม่หมดจริงไม่ใช่ผลิตออกมาตลอดมาหลอกคนนะให้มันสาบานกันดูนะผมรับรองว่าคุณจะถูกไล่เตะก้นแน่นอน นะหรือไม่ก็เดินหนีไปนี่คือคำตอบที่ชัดเจนว่า ไม่ใช่ นะแต่ถ้าสาบานนั้นใช่ไหมใช่ ยิ่งสาบานมันก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองนะ ถ้าของจริงเท่านี้เองสิทธาคตต้องไม่มีลังเลนะคนทำไม่ดีนะมันพูดหรือทำความจริงไม่ได้ จำไว้ เอาละยาวแล้วเรามาต่อกันเลยนะคลิปที่แล้วนำคอมเมนต์ของท่านที่บรรยายเรื่อง หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันมาลงตามขั้นตอนที่ท่านคอมเมนต์มาถึงช่วงไหน ก็ถึงช่วงนะศีรษะพระ <laughs> มีลวดลายครอบคล้ายซาวเบลใช่ไหม ที่ผมหัวเราะไปว่า คนมาคอมเมนต์เนี่ยคงจะอายุมากพอสมควรนะ ผมก็ได้แสดงเรื่องของยางรักไว้พอประมาณนะและเอาสมเด็จที่ทารักทาทองมาลงให้ชมด้วย จริงๆแล้วมันก็คันปากพอสมควรนะเรื่องสมเด็จนะก็อยากจะร่ายยาวเรื่องสมเด็จสักทีแต่มันก็ทำไม่ได้อีกนะเพราะได้ลงคลิปปิดตายพระเก๊ป้องกันให้คุณไปก่อนนะก็คือสาบกรุ นะเอาไปเท่านั้นก่อนเรื่องสมเด็จนะให้คุณแยกเก๊แท้ด้วยกินสาบกรุนะเอาเท่านี้แหละก่อน ให้ทราบเพียงว่าขนบตรงนี้คือการลงรักทาทองปิดทองนี้เป็นขนบสืบทอดกันมาตั้งแต่มีการใช้รัก นะ ตามประวัติว่ามีมานับ 4,000 ปีแล้วนะในเรื่องนี้ ก่อนทำคลิปนี้ก็ได้พบลูกค้าท่านหนึ่งนะคลิปตอนนี้แหละที่เราได้ดูกันเนี่ย ลูกค้าท่านหนึ่งมาใช้บริการนะ แล้วก็นำสมเด็จวัดระฆังลงรัก นะมาให้ ชมก่อนทำคลิปนี้เพียงไม่กี่เพลานี่เองเห็นไหม คนเรามีบุญอยากพบอะไรก็ได้พบ ก็บอกว่าท่านนำพระสมเด็จเนี้ยไปล้างด้วยทินเนอร์บางชนิดนะจำเบอร์ไม่ได้ท่านบอกน่าจะเป็นชื่อของเบอร์ของทินเนอร์นะ โดยใช้ทินเนอร์นะเปียกๆนิดหน่อยนะแล้วใช้แปรงขัดออกค่อยๆขัดไปเรื่อยๆนะแปรงนิ่มๆค่อยๆขัดล้างออกนะจนออกมาได้แบบนี้เห็นไหม ก็สวยงามนะรักที่ทาก็จะเป็นรักใหญ่สีดำนะคนละชนิดกับหลวงพ่อแก้ว และวัดระฆังสององค์นี้นะที่ลงให้พวกคุณได้ชมไปก่อนหน้านี้นะทั้งสามองค์องค์หนึ่งก็น่าจะเป็น ชาตินะที่ใช้ชาติในการทานะก็มีรักด้วยชาติด้วยเดี๋ยวเรามาวิจัยกันอีกทีหนึ่ง แต่มาตรงกับองค์ที่ผมให้เพื่อนบ้านไปแล้วนะคือองค์นี้ นะเป็นรักชนิดเดียวกันกับรักดำโบราณเหล่านี้ นะ รักดำพวกนี้นะก็สาบสูญไปแล้วนะมีเพียงรัก นะแบบหลวงพ่อแก้วในปัจจุบันนะที่อนุรักษ์ไว้คือกลุ่มสีน้ำตาล เข้ม นะอมแดงหรือ เข้มจนเกือบดำนะส่วนรักสีดำนั้น นะตอนนี้เราสั่งมาจากประเภทพม่านะตามที่ได้ยินมานะ เข้ามาทำงานเช่นเครื่องเขินต่างๆพวกนี้เครื่องอะไรต่างๆนะที่เป็นรักนะมาแทน และเขาก็ ผสมกับน้ำมันสนด้วยหรือน้ำมันยางหรือน้ำมันก๊าซนะเข้าไปในยางรักเพื่อไม่ให้หนืดเกินไปนะยางรักจากพม่าพวกนี้เวลาส่องสะท้อนนะจะออกคล้ายสีน้ำเงินนะ เข้มคล้ายสีรุ้งหรือ เหมือนสีปีกแมงทับ มัน มีความสวยงามนะและคุณยางรักคุณภาพดีกว่าบ้านเรานะอาจารย์รักเขาพูดว่าอย่างนั้นนะ แสงจะสะท้อนจากรักนะเหล่านี้สีดำที่สั่งเข้ามาเนี่ยนะสีก็จะออกเป็นสีดำครามๆอาจจะเป็นเกิดจากนะน้ำมันที่เขาผสม เข้ามาในตัวยางรักหรือเปล่านะตรงนี้นะ ที่ว่าพระเก๊ทำไม่ได้ คืออะไร ก็คือการผสมนี้ด้วย นะเพราะว่าหลวงพ่อแก้วไม่ได้ใช้น้ำมันนะในการเข้าไปผสม นะส่วนความเงาของยางรักนะมันก็เป็นน้ำมันอยู่แล้วเพราะยางรักเขาก็ใช้ทาเคลือบนะกันน้ำกันชื้นนะแทนชะแลกอยู่แล้วแล้วก็ใช้รองพื้นในการทำลายรดน้ำเครื่องประดับเครื่องใช้ต่างๆ นะเครื่องสูงต่างๆเครื่องเคิร์ต่างๆนะรักเขามีคุณสมบัติคือ เป็นยางของน้ำมันอยู่แล้วทำไมเขาถึงแห้งช้าแห้งยาก เห็นไหมเพราะเขาก็มีน้ำมันเป็นส่วนผสมอยู่แล้วส่วนน้ำจริงๆในรักนะก็โดยการคำนวณแล้วออกมานะก็จะมีน้ำอยู่นะประมาณ 40% นะแล้วส่วนยางต่างบ้านต่างเมืองบางทีก็มีน้ำส่วนประกอบอยู่ที่ 30% นะ ความมหัศจรรย์ของยางรักไหมมีทั้งน้ำมันในตัวแล้วก็มีทั้งน้ำในตัวด้วยอยู่ด้วยกันเห็นไหม ที่เขาผสมน้ำมันนะก็ไม่ให้มันข้นเหนียวจนเกินไปนะแต่ การสร้างวัตถุมงคลนะเช่นหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงจุ่มรักเนี่ยไม่ได้ผสมน้ำมันนะมันจึงมีความเหนียวของข้นคุณนึกออกไหม ยางรักจึงมีความเหนียวข้นเมื่อจุ่มลงไปปุ๊บมันก็จะเป็นก้อนใหญ่ตรงบางที่นะมีความหนาบางที่บางที่หนาบางที่นะตรงนี้ที่ผมสอนไปในคลิปที่แล้วนะว่าจุ่มรักนะมันจะไม่มีความเสมอกันมันจะมีบางจุดที่มีรักที่มีความหนาเป็นก้อนเป็นกลุ่มอยู่นะเพราะเขาหนืดนั่นเองไม่ได้ผสมน้ำมัน นะถ้าเขาผสมน้ำมันในการจุ่มจะเป็นยังไงมันก็เหมือนลูกชุบมันจะมีความเสมอกันเห็นไหมเนี่ยการแยกภาคเก๋แท้ออกจากธรรมชาติของการจุ่มรัก นะเราก็เรียนแบบ จำลอง เนื้อรักเมื่อเราเข้าใจเนื้อรักธรรมชาติเป็นยังไงแล้วเราก็จะดูพระได้ง่ายขึ้นเห็นไหม มีความรู้มากกว่าพระเก๊ของคุณไหมมีตำราไหนสอนคุณไหมแบบนี้ ดังนั้นนะ พระคลุกรักจุ่มรักนะแท้ๆ จะไม่มีส่วนของน้ำมันนะที่เขาใช้ผสมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซน้ำมันยางน้ำมันสนก็ตามไม่มี นะถ้าตรวจเจอน้ำมันเหล่านี้เก๊ทั้งหมดนะเพราะเป็นรักยุคใหม่นะแล้วก็การเอาน้ำมันพวกนี้ไปผสมกับวัตถุมงคล ไม่มีเกจิไหนทำมันไม่เป็นมงคลคุณเอาน้ำมันก๊าซมาผสมนะไม่ใช่นะเพราะวัตถุทุกอย่างต้องเป็นมงคลทั้งสิ้น แล้วคลิปที่แล้วก็พูดถึงของรักสมุกใสนะ สมุกนะสมุกแปลว่าทานนะรักสมุกใส ที่ทาที่สมเด็จวัดระฆังนะ องค์นี้นะแล้วก็องค์นี้สององค์ นะก็คือการเคี่ยวรักนะในอุณหภูมิ100 กว่าองศานิดๆนะคือผ่านจุดเดือดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆมันก็จะคายน้ำออกมา ในส่วนที่เป็น 30% นี่แหละนะที่อยู่ในยางรัก นะ เมื่อ ช่างตักที่ตกตะกอนใสนี่มาก็จะมาผสมกับชาตินะในการทารักลงไป ตักน้ำที่ใสๆเนี่ยไม่ใช่น้ำธรรมดานะเมื่อมันแห้งตัวมันก็จะเป็นผลึกใสแข็งนี่เขาเรียกว่า รักใสนะให้เข้าใจตรงนี้และเมื่อผสมผมก็จะเรียกสมุกทั้งหมดนะแม้กับเนื้อผงคลุกรักผมก็จะเรียกรักสมุกทั้งหมดนะเขาก็จะนำ ลักใสพวกนี้มาผสมกับชาตินะแล้วก็ผงหินต่างๆสีต่างๆก็ได้นะทาในพระสมเด็จนะตามความเชื่อดังนั้นสีรักสมุกใสพวกนี้นะที่ทาในสมเด็จก็จะมีความใสเงา นะเป็นพิเศษนะยุคนี้ไม่มีแล้วรักพวกนี้มันก็ขบวนการช่างตรงนี้ไม่มีการทำอีกแล้วมันหมดไปแล้ว เห็นไหมเมื่อเรารู้ประวัตินะทุกอย่างในการใช้รัก นะเราก็จะเข้าใจนะของเก๊เขาก็จะใช้ สีใช้เรซินเรซินก็จะเป็นยางไม้ก็ไม่มีแล้วยุคปัจจุบัน นะทุกปัจจุบันนี้เขาจะใช้เป็นพลาสติกเหลวแล้ว นะในการ ทำพระเก๊พระปลอมต่างๆนะเรียกเรซินนะก็คือพลาสติกเหลวนั่นเอง พอจะเข้าใจพอสังเขปนะเราก็จะมาต่อคอมเมนต์นะของ ท่านผู้นี้นะที่กล่าวต่อมาอีกว่านะต่อจากคลิปที่แล้วนะที่หูเหมือนซาวเบานะก็จะต่อตรงนั้นมาเลย เอาล่ะผมทำคลิปนะท่อนหนึ่งหายไปนะก็ทำอยู่2 วัน ก็หายไปก็หมดกำลังใจนะในตอนนี้ร่างกายก็ไม่ค่อยดี นะว่าจะมาต่อหลวงพ่อแก้วนะให้จบ คลิปนี้ก็เอาเท่านี้นะขอชาร์จกำลังใจนิดนึงนะเพราะว่าอุตส่าห์ทำ2 วันแล้วข้อมูลก็หาย สงสัยจะมีอาถรรพ์อีกแล้วนะรอบที่3แล้วนะที่เป็นแบบนี้ ก็ขอกำลังใจจากนักเรียนทุกท่านนะจะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะกว่าจะได้ แต่ละอย่างนี่มันค่อนข้างจะยากนะแล้วก็ มาหายง่ายๆทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของเรานะเป็นที่โปรแกรม คลิปนี้ก็ขอจบครึ่งทางก็แล้วกันนะคลิปหน้าค่อยมาเริ่มกันใหม่ นะในหลวงพ่อแก้วนะแล้วก็เรื่องของ ชาตินะ สีแดงว่าคืออะไร คลิปนี้ก็เอาเท่านี้นะสวัสดีครับ